สบายดียินดีตัอนรับข้าม่องไม่ปิดน้องทีแอลมือนีนตื่นแต่เศร้า,าเลยควรออกปากเลย <c oughs> ควรออกปากเมือนีนตื่นแต่เศร้า,าเดี๋ยวให้บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศดีวะเหรอมีมอกมีอย่างพรอมมือนีนเขาตืนาา่นแต่เศร้าเขาสิไปยังเราจะไปไหม หมอนัดเน้ะมือนีน้องปิ้นก็นเลยสิไปตามนัดคุณหมอนัดเดือนละเท่อก็สิไปนัดอัลเทนซาวเวิร์แล้วกันสิไปคุยกับหมอวันีว่าไอ้นัดผ้ามือใดแท่นเนาะก็สิได้เตรียมคองเตรียมยางเดือนนี้ก็เข้าสู้เดือนที่แปดแล้วเดือนหน้าก็คลอดแล้วพี่น้อง <c oughs> <c oughs> เดือนกรุมพาก็คลอดแล้วน้องที่เอก็สิได้เห็นน้องแล้วท้องง่ายว่าตัดนี่ <c oughs> ท้องง่ายแล้ว เร,เริ่มยางอุ้ยไอาอุ้ยไอาแล้วเริ่มแงะยางยากแล้วลุกขึ้นลุกลงเนาะเวลานั่งกันแงะแล้วเดี๋ยวมื้อนี้เขาสีพาน้องไปหาหมอไปกับใครเนี่ยไปกับพ่อกับหลานกับแม่กับเอียวทีว้โอ้มีน้องเอียวทีนำนี่ยังพิสูจเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปอ่านด่าสาวบิ่งแล้วก็ไปถามคุณหมอเนาะมาต้อง ภาคอ,ดม,อดมือไหนนัดมือไหนเนาะเขากระิได้วางแผนถึกเตรียมนั่นเตรียมนี้ถือเนาะตอนตอนนี้กระท้องใหญ่หงแล้ว <c oughs> ตอนนี้กะเขาสูเดือนที่แปดเขาสูเดือนที่แปดแล้วเดือนหน้ากะเก้าเดือนระคอดแล้วน่าจะกลางกลางกลางเดือนกุมภาหรือว่าปลายเดือนกุมภานี่แล้วเนาะ บอดดลแล้วพี่นอ๊ะใกล้เข้ามาแล้วเดี <c oughs> ๋ยวให้เบิ้งท้อง <c oughs> ท้องก็ถือว่ายังบใหญ่แหงเนาะพี่เอ๋เสดือพี่สะดือกะตุ้นๆเขาถามมาเป็นผู้ชายวะท้องสองผู้ชายป่าวะพี่สะดือไอ้นุ่นออกมาท้องน้องปิน้นกะท้องสองแล้วกับบอแตกบอลายเนาะแต่ว่าท้องสองนี่ น้องปิ่นแพ้น่าจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเปลี่ยนแพ้แล้วก็เป็นพื้นแดงไหมเป็นพื้นแดงขึ้นเต็มท้องเลยขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนี่มันเป็หลายอยู่ในห้องนีเป็งแผลเป็นแผลนั้นเป็นแผลยุงกัดบัวนีบวัวแมนบัวแมนยุงกัดบพรแมนจุดแดงแดงมาจ้ะบัวเป็นมีรอยท้องน้องเดียว จะหน้าเข้าฟ้าพี่น้องบ่ได้น้าใส่คือท้องผู้ชายยังสิเดะท้องน้องที่เอยวนี่หน้าเข้าฟ้าละกันแล้วก็ <c oughs> วกท้องท้องใหญ่บวมนี่น้องน้องที่เอ๋อับว่าถือว่าบวมดอกก็ซสับนี่แหละตอนนี้น่าจะขึ้นประมาณหกสิบสองแล้วมั้งหกสิบเอ็ดหกสิบสองแล้วน่าจะขึ้นหกสิบสองนล่แหละตอนนี้น้ำหนักลองปินจากที่สี่สิบแปด ตอนนี้ขึ้นมาขึ้นมาหลายเติบเยอะหกสิบสามหกสิบกล่วหมดแล้วเพื่อสีคขอดเนาะแม่ว่าเกือบเจ็ดสิบผุล่ะผู้นี้น้องที่เอวยัง่าขึ้นมาหกสิบหกสิบสองนึงเด้กะขอดน้องที่เอวขอดออกมาน้องหี่ยอวก็ได้สามรถสามแม่เลขีรถไทยสามรถสามผู้นี้หมอกันเลยว่าน่าจะแย่ก็น้องที่เอว น่าจะสามโลกลั้ขึ้นไป oh. เริ่มอยู่ยากแล้วเดี๋ยวซีมาให้เบิ่งตอนน้องทีเอยาวดินเอ้ยน้องเอลทีดินลงซื้อแล้วเดี๋ยวซีให้เบิ่งน้องเอทีดินเนะน้องปินไายวีดีโอไว้ดินแหงขนาดเลยสงสัยน้องสีแข็งแรง mm. ดินตึ๊บตับตึ๊บตับดินผู้ชายนี่ดินเจ็บก้นผู้หญิงผู้หญิงนี่ดิน เถียงเฮาก็สินุ่นขึ้นดึบดดึบดดึบดนี่ผู้ชายนี่จักซอกจักอีหยังจักซอกบ่บ่จักอีหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะจักซายไอ้ผู้ขึ้นมาบางเทื่อจนจุกเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะบรรยากาศอยู่คอนนองนายามมื้อเช้าควออกผักตนาเอบรรยากาศอยู่ระเบียงเนาะนี่ตอนเช้าๆนี่แต่ว่าแดดออกล่ะล่ะ ยุคหน้องนาหฮาสิประมาณนี้เนาะบรรยากาศตอนเศ้าตอนนี้น้องปิ่นก็กลับมาจักหาหมอเรียบร้อยแล้วพาน้องไปหาหมอมาบอกมื้อนี้ <c oughs> ไปหาหมอมาบ่นได้ถ่ายวิดีโอนะ <c oughs> บ่นได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเมิ่อ่าตอนนี้ก็ไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มือนัดแล้วหมอเพิ่นนัดเพิ่นนัดวันที่ย6ิบหก ยี yup. tissues, ่หกกลุมพาเนาะนัดพาพอดีเบ้านิพนธ์เพิ่งยังได้วันจันทร์วันนี้หมอก็เลยทำภามได้นะว่าให้เลือกเลือกมื้อใดเลือกเอาเลยวันที่ใดเบ้านิพนธ์ก็เลยเลือกวันจันทร์ให้เกิดวันจันทร์น้องเที่ยวเลือกเอาวันจันทร์น้องเที่ยวก็เลือกวันจันทร์วันี่นี้หมอบอยูวันจันทร์ก็เลยได้วันพลึหัดน้องเที่ยวก็เลยได้พาวันพลึหัดเนาะ น้องเอลทีได้มือแล้วเดินหน้าพี่น้องในวันที่ใดวันที่ยิเอสเดอนหน้าไก่เข้ามาแล้วไกส่สีได้เห็นหน้าน้องแล้วไกส่สีมีมู่แล้วมีมูแมมแ่แล้วก็แย่งกันตีกันวันนี้วัดตีแพงน้องบอกอย่าน้องปินกันสีแพ็คของต่อวันนี้แพ็คของแล้วก็ไปส่งของนะ น้องปินแพ็คของใส่กล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะ้องปิ๊นจิสติกเกอร์วันนี้นะสติกเกอร์ระวังแตกเพื่อที่ให้เขาเจ้ายกกรสิว่าให้เขายกแห้งระบว่ให้เขาวางแหงตอนนี้น้องปินกับแพ็คของเรียบร้อยแล้วตึ้นแต่ตีสี่ตีห้าไปหาหมอ กลับมาเพ็ของต่อตอนนี้ยังบนนมเลียวอยู่จะแม่พี่น้องก็สีถามบ้านิพนไปใส่คือบัวมาซอยน้องปิน่นตบ้าน,นิพลเราก็เห็นบ้านเนาะตั้งคนตั้งเห็ดเรียกไผมันอ,อันนี้เป็นของที่น้องปิน่นจีโงมือนี่ยังหลายกล่องของ่บพ่อ,อส่งเนาะ เพราะว่า,า,าส่งแต่เพระาะว่ามันเป็นซุ้มเขียบซุ้มปาเสื้อมยังสิน้องปิ้นของน้องปิ้นบบได้วา,าเอามาสต็อกพิมไ์ลเอามาสต็อกพิมไ์ลาเพื่อสีได้ขายเนาะของน้องปิ้นนี่สิเอามาแล้วก็ขายไปเอามาขายไปคือข้าเจ้าเองเสาบ้านไปหามาได้ยังสิน้องปิ้นแต่ยังได้มาขายเนาะของขายมือต่อมือมี่เนาะ เราได้ออกมาค้างสต๊อกไว้จนมามันสใหญ่ขึ้นลาจนมามันสีเนมนอย่างสิเนาะฮัลโหลจ้าสวัสดีจ้าจ้า,ม,จาม,มันอบปิ้นบอจ้าจ้าเม่นด้วยจ้าแม่มาเสียช่างไอ้ปลาคอย่างแม่ปะมาคอย่างบอจ้าจ้าจ้าคุณแม่เอากี่แพ็คจ้า ละ120บาทจ้ะค่าส่ง60จะเอาจะหาแพ็ตอนนี้มันมีหอดแหม,ม่มันมีย,ย่อยสองแพ็คนึง่งแม่จะมันเหลือสองแพ็คจะแพ็คหนึงน่งมีสี่โตจะตใบอบนซ้ำฝ่ามือจ้ะปลา,า,าคํมตะก้าจ้ะ ันจันทร์เนอแม่ของเขาวันจันทร์จ้ะวันจันทร์เจี๊ยบจ้าว่นสั้นวั้นเดี๋ยวเอาวันจันทร์จะได้สั่งแต่วันสั้นเดี๋ยวหนูสีจดเบอร์แม่ไว้เด้อเดี๋ยวไอ้ของมาหนูสีโทรบอกเนาะได้จ้าแม่จ้าขอบคุณจ้าวันดีจ้าจ้าจ้วัสดีจ้าออเดอร์น้องปิ้นกันเข้ามาเรื่อย ของบอมีส่งพีเนรอเพราะว่าเป็นของที่ข้าเจ้าหามาให้เขาเห็ดเฮ็ดได้ยังสิเนาะของทานมือต่อมือเดี๋ยวน้องปิ๊งเอาไปส่อของมานี่ออเดอร์อย่างเขามาหลายอย่ังบอมีส่ง <laughs> แคยังบนแนวได้นี่เดี๋ยวน้องปิ้นจีเอาให้เบิง่งอันนี้กะ บ่มีใหญ่กล้องใส่น้องปิ้นกำลังสร้างกล้องมากล้องยังมาบ่ฮอดน่าจะน่าจะมืออื่นก็ฮอดอันนี้น้องปิ้นจะเขียนออเดอร์ไว้นน่เนาะเอาไปแพ็กข้างนอกแล้วก็ไปซื้อกล้องข้างนอกเป็นพ่อพูดนำดี๋ยวเขาค่อยไปแพ็กดูข้างนอกซื้อกล้องเฮอรี่ใส่กล้องบ่พอใส่ยังหลายกล้องน้องปิ้นกันยังวันได้ติด เดวติดอย่างแพ็คแล้วเรียบร้อยนะเป็นเลยพี่น้องมืนอนีของขายเมดไอป่าที่น้องปิ้นเอามาเนาะขายเมดประมาณสองชั่วโมงกับเบิดเมื่อคืนนี่แต่น้องปิ้นแพ็คของต่อแล้วก็เอาไปส่งเป็นสิ่งอรทันเนาะผู้ซอยยงของบ้านน่ค่อนจะนายพี่น้องถามมาไปใส่เนาะคือโบอมาซอยเมียเน่ถ้างคนต่างเหตุเรียก กำลังยกไปตอนนี้น้องปิ่นก็นเอาไปส่งของมาเรียบร้อยแล้วเนาะกะขอบใจพี่น้องที่อุดหนุนสินค้าแม่ปิ่นน้องที่แอบเพาว่าจะเป็นเครยดปลาแห้งละะอล้วก็เขาพุ้นเนาะที่อุดหนุนน้องปิ่นกับขอบใจหลายๆเนาะที่อุดหนุนสินค้ามื่อนี้น้องปิ่นกะจับส่งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจังเอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องเที่ยวในเด้อ สบายดี